สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาฟัง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะนั่งอยู่บนเตียง เดินอยู่ในบ้าน กำลังจะออกไปทำงาน หรือกำลังนอนนิ่ง ๆ เพราะไม่อยากลุกขึ้นจากผ้าห่มเลยก็ตาม คุณมาถูกที่แล้วค่ะ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย วันนี้เราจะค่อยๆพูดกันเรื่องที่ใครหลายคนอาจไม่ค่อยกล้าบอกใคร เรื่องของความเหนื่อยที่ลึกกว่าความง่วง ความหนักที่ลึกกว่าความล้า ความรู้สึกที่ต่อให้หลับเต็มอิ่ม แต่ตื่นเช้ามาก็ยังไม่อยากเริ่มต้นวันใหม่อยู่ดี ความรู้สึกที่เหมือนพลังใจมันหายไปอย่างเงียบๆ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยจนไม่อยากตื่น ไม่อยากเริ่มวันใหม่ ไม่อยากเจอเรื่องเดิมๆที่รออยู่ ไม่อยากฝืนยิ้มให้ใคร หรือน้ำหนักบนหัวใจมันมากจนอยากหายไปจากโลกนี้สักวัน อยากให้รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย และที่สำคัญ คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ หลายครั้งเวลาเราบอกใครว่าเราเหนื่อยคำตอบที่ได้คือ พักสิ แต่ไม่มีใครบอกเราว่า แล้วถ้าพักแล้วมันยังเหนื่อยอยู่ล่ะ หรือถ้าพักไม่ได้ล่ะ หรือถ้าชีวิตมันไม่อนุญาตให้เราหยุดล่ะ และก็ไม่มีใครบอกด้วยว่า ความเหนื่อยแบบที่ไม่อยากตื่นเช้านั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายอย่างเดียว แต่มันคือสัญญาณว่าใจคุณกำลังขอให้คุณฟังมันสักที บางคนเหนื่อยเพราะทำงานหนัก บางคนเหนื่อยเพราะสู้กับความคิด บางคนเหนื่อยเพราะชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง บางคนเหนื่อยเพราะต้องเป็นที่พึ่งของทุกคน และบางคนเหนื่อยเพราะไม่รู้จะเป็นใครให้ตัวเองแล้วด้วยซ้ำ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ขอให้คุณอยู่กับฉันตรงนี้สักหน่อยนะคะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องพยายามทำตัวให้พร้อม แค่ฟังเฉยๆก็พอ ให้เสียงนี้เป็นเหมือนแสงสลัวๆที่เปิดไว้ในห้องมืด ไม่สว่างจ้า แต่พอให้คุณมองเห็นว่าคุณยังไม่ได้อยู่คนเดียว บางเช้าการลุกจากเตียงมันยากกว่าที่ใครจะเข้าใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องอยากนอนต่อ แต่มันคือการไม่อยากกลับไปเผชิญกับสิ่งที่ทำร้ายหัวใจเราซ้ำๆ ไม่อยากเจอความคาดหวัง ไม่อยากเจอความผิดหวัง ไม่อยากเจอความรู้สึกว่าตัวเองไม่พอสำหรับใครเลย เชื่อไหมคะว่า มีผู้ใหญ่จำนวนมากที่ตื่นเช้าขึ้นมาโดยที่หัวใจรู้สึกเหมือนถูกบีบ มีคนเก่งๆ มากมายที่เผชิญอาการเหนื่อยลึกที่ไม่มีใครมองเห็น มีผู้คนมากกว่าที่คุณคิด ที่รู้สึกว่าถ้าเลือกได้ขอไม่ตื่นขึ้นมาเจอวันนี้ได้ไหม แต่นั่นแหละค่ะ ความกล้าหาญของคุณคือ แม้คุณจะรู้สึกแบบนั้น คุณก็ยังตื่นขึ้นมาอยู่ดี คุณยังลืมตาขึ้นมา คุณยังมาที่นี่ คุณยังพยายามฟังอะไรสักอย่างเพื่อช่วยตัวเอง แค่นี้คุณก็เก่งกว่าที่คุณคิดเยอะแล้วค่ะ อยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะ การที่คุณเหนื่อยไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ บางทีมันแปลว่าคุณพยายามมานานมากแล้วต่างหาก และไม่มีใครรู้ความพยายามของคุณดีเท่าตัวคุณเอง ถ้าตอนนี้คุณยังไม่อยากลุก ไม่ต้องลุก ถ้าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมเริ่มวัน ไม่ต้องเริ่ม แต่ขออย่างหนึ่งค่ะ ขอให้คุณอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนสักนิด เพราะหลายครั้งที่เราไม่อยากตื่น ไม่ใช่เพราะเราอยากนอนต่อ แต่เพราะเราอยากหนีความกดดัน อยากหนีเสียงตำหนิตัวเอง อยากหนีความรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว และอยากหนีโลกที่มีแต่เรื่องให้เราต้องสู้ แต่นี่คือความจริงที่ฉันอยากบอกคุณแบบนุ่มที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องสู้กับทั้งโลกวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาทั้งหมดวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตวันนี้ คุณแค่ต้องลุกขึ้นเพื่อตัวเองเพียงนิดเดียว ลุกขึ้นเพื่อบอกตัวเองว่า ฉันยังเลือกตัวเองอยู่ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ เราจะค่อยๆเดินเรื่องนี้ไปด้วยกัน ช้าๆ อบอุ่น และไม่รีบ เพราะหัวใจที่เหนื่อยไม่ต้องการเหตุผล มันต้องการพื้นที่ปลอดภัย และวันนี้ฉันหวังว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่นั้นสำหรับคุณค่ะ
บางครั้งคนรอบตัวอาจไม่เข้าใจ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ดูเหมือนชีวิตไม่ได้มีอะไรหนักหนา แต่ในใจเรา มันเหมือนมีของหนักวางอยู่โดยที่ไม่มีใครมองเห็น เราต้องพยายามยิ้ม ต้องพยายามเข้มแข็ง ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ดูเหมือนโอเค ทั้งที่ลึกๆแล้ว หัวใจมันร้องขอให้เราได้พัก ขอให้เราได้วางลงบ้าง เชื่อไหมคะ มนุษย์ทุกคนมีจุดที่ใจล้าอยู่คนละแบบ บางคนล้าเพราะทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง บางคนล้าเพราะพยายามเป็นคนดีให้ทุกคนจนลืมดูแลตัวเอง บางคนล้าเพราะต้องกดความรู้สึกไว้ทุกวัน จนหัวใจเหมือนห้องแคบๆที่ไม่มีอากาศหายใจ แต่ไม่ว่าจะเหนื่อยแบบไหน ความเหนื่อยของคุณมีความหมายเสมอ ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ และไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกมองข้าม หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่เหนื่อยจนตื่นเช้าไม่ไหว คือคนไม่สู้ คนอ่อนแอ หรือคนไม่รักอนาคตตัวเอง แต่ไม่ใช่เลยค่ะ คนแบบนี้คือคนที่แบกชีวิตไว้นานจนไหล่เริ่มแบกไม่ไหวต่างหาก คนที่พยายามมามากพอจนพลังหมด คนที่ลุกขึ้นใหม่หลายครั้ง จนลืมไปแล้วว่าตัวเองก็ต้องการการพัก เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันใจเหมือนกัน บางครั้ง ความเหนื่อยที่ลึกที่สุด ไม่ใช่การทำงานหนัก แต่คือการต้องตื่นมาเจอกับความรู้สึกเดิมๆที่ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ ความรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเอง แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ความรู้สึกว่าชีวิตมันวนลูป ความรู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลก็ยังเหมือนเดิม ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่สำเร็จพอ หรือไม่เป็นอย่างที่หวัง ความรู้สึกเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ดูดพลังของเราไปเงียบๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว และนั่นคือเหตุผลที่เช้าแบบนี้ คุณถึงรู้สึกไม่อยากตื่น ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณต้องการความหวังแบบใหม่ ต้องการเหตุผลที่จะลุกขึ้น ต้องการความรู้สึกว่า ถ้าฉันลุกขึ้น มันจะไม่เหมือนเดิม แล้ววันนี้ฉันอยากให้เสียงนี้ค่อยๆ พาคุณหาความหวังนั้นอีกครั้ง แบบไม่รีบ ไม่ฝืน และไม่กดดันตัวเองจนเกินไป อยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆ ตอนนี้ว่า ถ้าวันนี้ฉันลุกขึ้น เพื่อฉันเองไม่ใช่เพื่อใคร ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองได้บ้าง ไม่ต้องเป็นอะไรใหญ่โต ไม่ต้องเป็นโปรเจกต์ใหม่ ไม่ต้องเป็นความสำเร็จทันที แค่สิ่งเล็กๆหนึ่งอย่างที่ทำให้ใจคุณอุ่นขึ้นแม้เพียงนิดเดียว คุณอาจจะลุกขึ้นจากเตียงเพื่อดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หรือแค่เปิดหน้าต่างให้ลมเช้าได้เข้ามาทักทายคุณ หรืออาจแค่ลุกขึ้นมานั่งบนเตียง เฉยๆ ยังไม่ต้องทำอะไร แค่นั้นก็ถือว่าคุณเริ่มแล้วค่ะ และการเริ่มคือพลังแรกของวันเสมอ หลายคนเข้าใจผิดว่า การเริ่มต้นใหม่ต้องยิ่งใหญ่ ต้องมีไฟ ต้องมีแรง ต้องมีแรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ การเริ่มต้นใหม่จริง ๆ คือการทำอะไรเล็กๆ ในวันที่คุณแทบไม่มีแรงมากที่สุด นั่นแหละคือความกล้าหาญแท้จริง คนที่พร้อมอยู่แล้วลุกขึ้นง่าย ทุกคนทำได้ แต่คนที่ไม่ไหวแต่ยังเลือกตัวเองแม้เพียงนิดเดียว คนแบบนี้ต่างหากที่น่าชื่นชมที่สุด วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องสดใส ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเองในแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะชีวิตคุณไม่ใช่สนามแข่งกับคนอื่น แต่คือการเดินทางภายในใจของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกหนัก ทุกครั้งที่คุณรู้สึกจม ทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่อยากเริ่มวัน อยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ การตื่นขึ้นในวันที่เหนื่อยที่สุด คือความกล้าหาญที่สุดของคุณแล้ว บางทีคุณอาจไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองตอนนี้ แต่นั่นเพราะคุณยังไม่เห็นสิ่งที่ฉันเห็น ฉันเห็นคนที่พยายามมาตลอด คนที่แม้ไม่มีใครรู้ แต่ตัวเองรู้ว่าครั้งแล้วครั้งเล่าที่ใจกำลังจะแตก แต่ก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ ฉันเห็นคนที่ยังเชื่อในความหวัง แม้มันจะริบหรี่แค่ไหน คนที่ยังหาทางให้ตัวเองอยู่ และตอนนี้คุณกำลังทำสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งมากค่ะ คุณกำลังเลือกฟังเสียงที่ช่วยดูแลหัวใจตัวเอง คุณกำลังเลือกไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ตรงเดิม คุณกำลังเลือกความหวังเล็กๆ อีกครั้ง คุณอาจจะยังไม่รู้สึกดีขึ้นทันที และไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตทันที แต่คือการค่อยๆเติมพลังให้หัวใจ เหมือนน้ำที่ไหลลงดินแห้ง ช้า แต่ซึมลึก และสร้างชีวิตใหม่ได้เสมอ เช้านี้ไม่ต้องพยายามลุกขึ้นอย่างฮึกเหิม แค่พยายามไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดเดิมๆก็พอ อย่าบอกตัวเองว่าไร้ค่า อย่าบอกตัวเองว่าไม่มีใครต้องการ อย่าบอกตัวเองว่าล้มเหลว อย่าบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรดีเลย เพราะคำเหล่านี้มันไม่จริงแม้แต่คำเดียวค่ะ คุณคือคนที่พยายาม คุณคือคนที่ยังอยู่ คุณคือคนที่ล้มแล้วลุก คุณคือคนที่ยังเชื่อว่าวันหนึ่งจะมีวันที่ดีขึ้นได้ และคุณคือคนที่กำลังทำดีที่สุดในแบบของตัวเอง วันนี้ถ้าคุณยังลุกไม่ได้ทันที ไม่เป็นไรค่ะ แค่ค่อยๆ ขยับหัวใจตัวเองก่อน เพราะหัวใจที่เริ่มขยับคือร่างกายที่จะตามไปเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องรีบ คุณมีสิทธิ์พัก คุณมีสิทธิ์เหนื่อย และคุณมีสิทธิ์เริ่มใหม่ได้เสมอ ไม่ว่ากี่ครั้ง ไม่ว่าช้าแค่ไหน ชีวิตไม่ได้ขอให้คุณเร็ว ชีวิตแค่ขอให้คุณยังเดินต่อ บางทีในชีวิต เราไม่ได้เหนื่อยเพราะสิ่งที่ต้องทำ แต่เหนื่อยเพราะความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเองต่างหาก โซ่ที่ล่ามเราตอนเช้า ไม่ใช่ผ้าห่มอุ่นๆ ที่ทำให้อยากนอนต่อ แต่เป็นความรู้สึกว่าตัวเรายังไม่ดีพอ ยังก้าวหน้าไม่เร็วพอ ยังทำได้ไม่เท่าคนอื่น และทุกครั้งที่เราตื่นมาแล้วเห็นความจริงเหล่านี้ซ้ำๆ มันก็ทำให้ใจเราล้าแบบที่ยากจะอธิบาย เราตื่นมาพร้อมความรู้สึกว่าต้องสู้ ต้องรับผิดชอบ ต้องแบก ต้องทำให้ดีที่สุด ทั้งที่หัวใจเราอยากพักเสียเต็มประดา คนที่เหนื่อยลึกแบบนี้ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตมากเกินไป จนลืมว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร ทุกคนต้องการพื้นที่ว่างในใจให้ตัวเองได้หายใจ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจความเหนื่อยของคุณ เพราะภายนอกคุณดูเข้มแข็ง ดูรับมือได้ทุกอย่าง ดูเหมือนคนที่ไม่เคยหวั่นไหว แต่สิ่งที่คนอื่นไม่เห็น คือค่ำคืนที่คุณนอนไม่หลับ ความคิดสับสนที่วิ่งวนในหัว ความพยายามที่จะประคองตัวเองไม่ให้แตกสลาย และน้ำตาที่ไหลโดยไม่รู้เหตุผล ความเหนื่อยแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรละเลย มันคือสัญญาณว่าใจคุณกำลังต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ มันอยากให้คุณช้าลง อยากให้คุณฟังมัน อยากให้คุณยอมรับว่าคุณเองก็มีขีดจำกัด อยากให้คุณใจดีกับตัวเองอย่างที่คุณใจดีกับคนอื่นมาตลอด
ถ้าเช้านี้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกหวิว เหงา ว่างเปล่า หรือเหมือนไม่รู้ว่าทำไมต้องลุกขึ้น อยากให้คุณรู้ไว้นะคะ คุณไม่ได้แปลก ไม่มีอะไรผิดเลย ความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และมันไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่าลงแม้แต่นิดเดียว คุณคือมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังผ่านวันที่ยาก และการที่คุณยังหาวิธีปลอบหัวใจตัวเองอยู่แบบนี้ มันคือความสวยงามอย่างหนึ่งมากๆ ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่ ไม่ต้องพยายามเป็นใคร ปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบที่เป็น ช้าอย่างที่ใจต้องการ อ่อนโยนอย่างที่คุณไม่ค่อยมีโอกาสให้ตัวเอง แล้วลองถามตัวเองอีกครั้งว่า วันนี้ฉันลุกขึ้นไปเพื่ออะไร คุณลุกขึ้นเพื่อส่งงานไหม ลุกขึ้นเพื่อหาเงินไหม ลุกขึ้นเพื่อรับผิดชอบไหม หรือจริงๆ แล้ว คุณลุกขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวเองหายไปจากโลกใบนี้ ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง อยากให้คุณกอดตัวเองในใจสักครั้ง เพราะคุณเก่งเหลือเกินที่ยังอยู่ตรงนี้ เก่งมากที่ยังเลือกตื่น แม้จะไม่อยากตื่น เก่งมากที่ยังเลือกเชื่อว่าคุณอาจมีวันที่ดีขึ้นได้ และเก่งมากที่ยังไม่ยอมแพ้ให้กับความมืดที่อยู่ในใจตัวเองด้วย หลายครั้งเราอยากให้ใครสักคนบอกเราว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเหนื่อยได้ เธอไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่บางครั้ง คนคนนั้นต้องเป็นตัวเราเองค่ะ เพราะไม่มีใครรู้ความเหนื่อยของเราเท่าตัวเรา ไม่มีใครเห็นความพยายามเล็กๆ ของเราเท่าตัวเรา ไม่มีใครรู้ว่ากว่าจะตื่นเช้าได้หนึ่งครั้ง เราต้องผ่านอะไรในหัวใจบ้าง และถึงแม้วันนี้คุณยังไม่พร้อมลุกขึ้นทันที ถึงแม้วันนี้คุณยังรู้สึกหนัก อยากให้คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวเพียงเพราะคุณเหนื่อย คุณไม่ได้ไร้ค่าเพียงเพราะคุณไม่มีแรง คุณไม่ได้อ่อนแอเพราะคุณอยากพัก มนุษย์ทุกคนต้องการเวลา และคุณเองก็สมควรได้รับเวลานั้นเช่นกัน ลองค่อยๆ เปลี่ยนความคิดตอนเช้าแบบนี้ดูนะคะ จากคำถามว่า ฉันต้องทำอะไรวันนี้ เป็น วันนี้ฉันจะดูแลหัวใจตัวเองยังไงดี เปลี่ยนจาก ฉันต้องไปให้ถึงความสำเร็จเร็วๆ เป็น ฉันขอให้ตัวเองไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดเดิมๆ ก็พอ บางทีสิ่งที่คุณต้องการวันนี้ อาจไม่ใช่การวิ่งไปให้ไกลขึ้น แต่เป็นการยืนให้มั่นคงขึ้น ไม่ใช่การหาคำตอบใหญ่ ๆ แต่เป็นการให้ความอบอุ่นเล็กๆ กับตัวเอง ไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่เป็นการหยุดให้โลกกดทับหัวใจคุณจนเกินไป เพราะความจริงคือ คุณลุกขึ้นได้เสมอ แต่อย่าลุกขึ้นเพราะถูกบังคับ อย่าลุกขึ้นเพราะกลัวคนอื่นผิดหวัง อย่าลุกขึ้นเพราะคิดว่าตัวเองไร้ค่า อย่าลุกขึ้นจากความกดดัน ลุกขึ้นเพราะคุณรักตัวเองพอที่จะให้โอกาสตัวเองมากกว่า ถ้าคุณลุกขึ้นได้จากจุดนั้น เช้านี้จะไม่เหมือนเช้าอื่น และคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเหนื่อยของคุณมีความหมาย ความรู้สึกของคุณมีที่ยืน และหัวใจของคุณมีคุณอยู่ข้างๆเสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเดินลำพังในวันที่มืดที่สุด เพราะคุณไม่ควรต้องไปผ่านมันคนเดียว และตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆ ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณในทุกคำ ทุกลมหายใจ จนกว่าคุณจะพร้อมลุกขึ้นอีกครั้ง
เช้าแบบนี้ บางคนลุกขึ้นได้ เพราะเขามีแรง แต่บางคนลุกขึ้นได้ เพราะเขามีความหวังเล็กๆ อยู่ในใจ และฉันอยากให้คุณรู้ว่า ความหวังเล็กๆ นั่นสำคัญมากนะคะ เพราะในวันที่มืดที่สุด ความหวังไม่ได้ต้องเป็นแสงใหญ่ แค่เป็นประกายหนึ่งจุดก็เพียงพอแล้ว มันเพียงพอที่จะพาคุณลุกขึ้น มันเพียงพอที่จะทำให้คุณหยุดทำร้ายตัวเอง มันเพียงพอที่จะทำให้คุณรู้ว่า วันนี้ฉันยังไม่ยอมแพ้ อยากให้คุณลองวางมือบนหน้าอกของตัวเองเบาๆ แล้วหายใจลึกๆอีกครั้ง รู้สึกไหมคะว่า ยังมีเสียงหัวใจเต้นอยู่ เสียงนั้นไม่ใช่แค่สัญญาณของการมีชีวิต แต่มันเป็นเสียงที่กำลังพูดกับคุณว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ แม้จะเหนื่อย แต่ฉันก็ยังอยู่ หัวใจมนุษย์เก่งมากค่ะ มันฟื้นตัวได้เสมอ ต่อให้แตกเป็นเสี่ยงๆ ต่อให้เจ็บจากเรื่องเดิมมา100 ครั้ง มันก็ยังพยายามเต้นต่ออย่างเงียบๆ และการที่คุณยังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ตอนนี้ แปลว่าหัวใจของคุณยังเรียกร้องการเริ่มต้นใหม่ มันยังอยากไปต่อ มันยังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มันยังอยากรู้สึกมีความหมาย ถ้าวันนี้คุณเลือกไม่ตื่นเลย ชีวิตคุณจะหยุดตรงที่เมื่อวาน แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกตื่น แม้จะตื่นอย่างช้าๆ เหนื่อยๆ หรือไม่เต็มใจนัก คุณก็ได้ให้ตัวเองโอกาสใหม่หนึ่งวัน โอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆ แบบที่ยังไม่เกิด โอกาสที่จะหายใจได้โล่งขึ้น โอกาสที่จะหัวเราะในจังหวะที่คุณคาดไม่ถึง โอกาสที่จะพบอะไรเล็กๆ ที่ทำให้โลกคุณอ่อนโยนขึ้นอีกนิด โอกาสที่จะเป็นตัวคุณแบบที่คุณอยากเป็นมากขึ้นเพียง 1%และความจริงคือ ชีวิตไม่ได้ขอให้คุณเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว ชีวิตแค่ขอให้คุณไม่ทิ้งตัวเองในวันที่แย่ที่สุดเท่านั้น บางทีคุณอาจกำลังคิดว่า แต่ฉันยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ดี ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดามาก การฟื้นฟูหัวใจไม่ใช่เรื่องของความรวดเร็ว แต่เป็นเรื่องของความอ่อนโยน ยิ่งคุณเบามือกับตัวเองมากเท่าไหร่ หัวใจคุณยิ่งเยียวยาตัวเองเร็วขึ้นเท่านั้น อยากให้คุณลองคิดแบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องแข็งแรงพอที่จะรับทั้งโลก คุณแค่ต้องแข็งแรงพอที่จะรับตัวคุณเองในตอนนี้ก็พอ คุณไม่ต้องสดใส คุณไม่ต้องเต็มร้อย คุณไม่ต้องเป็นแสงสว่างให้ใคร วันนี้คุณแค่ต้องยอมให้ตัวเองเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเหนื่อย และกำลังอยากลุกขึ้นอย่างช้าๆ เพราะวันหนึ่ง คุณจะลุกขึ้นอย่างมั่นคงกว่านี้ เพราะวันหนึ่ง คุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกเบาขึ้น เพราะวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มกลับมาหายใจเต็มปอดอีกครั้ง และวันนั้นมันกำลังเดินมาหาคุณเสมอ โดยมีวันนี้เป็นจุดเริ่มต้น และจำไว้นะคะ ไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้ความเหนื่อยล้าที่คุณแบกไว้ ไม่มีใครรู้จำนวนครั้งที่คุณร้องไห้เงียบๆ แต่คุณรู้ และคุณควรภูมิใจในทุกการลุกขึ้นของตัวเอง แม้มันจะเป็นการลุกที่สั่นคลอนที่สุด คุณก็คือคนที่ยังพยายาม และคนที่ยังพยายามไม่มีวันแพ้ค่ะ วันนี้ขอให้คุณลุกขึ้นอย่างที่ใจไหว ไม่ต้องเร่ง ค่อยๆนั่ง ค่อยๆหายใจ ค่อยๆมองรอบตัว แล้วค่อยๆเดินไปทีละก้าว ชีวิตบางทีไม่ต้องการมากไปกว่านี้เลยจริงๆ เพราะแค่คุณลุกขึ้นในวันที่ไม่อยากตื่น คุณก็ได้พิสูจน์แล้วว่า หัวใจคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดไปไกลมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่อยู่กับจุดไฟความคิดจนจบตอนนี้ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะทำให้เช้าของคุณอ่อนโยนขึ้นอีกนิด และทำให้คุณลุกขึ้นด้วยหัวใจที่เบากว่าเมื่อวาน ขอให้รู้ไว้นะคะ คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เราจะเจอกันอีกครั้งในตอนต่อไป ทุกวันเวลา 8 โมงเช้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเลือกตัวเองอีกครั้ง และให้ใจของคุณได้พักบนความอ่อนโยนที่คุณคู่ควรจริงๆ ค่ะ